อย่างน้อยสุดเนี่ยนายกอ่าน นายกอ่านนายกเห็น แล้วก็ถึงได้มีความเห็นว่าต้องถามหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
สวัสดีครับ ผม Tanai IT นะครับ วันนี้ผมก็มีข้อมูลข่าวสารดีๆมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับ ก่อนจะรับชมช่วยโปรดกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ผมมีความคืบหน้าเกี่ยวกับพรบ บำนาญแห่งชาติมาฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับ โดยเฉพาะท่านผู้สูงอายุนะครับ วันนี้มีข่าวดีด้วยนะครับว่าตอนนี้ท่านนายกได้เห็นพรบฉบับนี้และก็ได้อ่านแล้วด้วยนะครับ รายละเอียดจะเป็นอย่างไรนะครับ ติดตามในข่าวผมได้เลยครับ เมื่อวันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา สิบจุดศูนย์ศูนย์ น.เครือข่ายประชาชนเพื่อรัฐสวัสดิการประมาณ ยี่สิบ คน ยื่นจดหมายถึงนายกรัฐมนตรี เพื่อให้เร่งลงนามรับรองร่างพระราชบัญญัติบำนาญแห่งชาติของภาคประชาชนโดยเร็ว เพื่อให้ทันกับการเปิดประชุมสภาที่กำลังจะถึงนี้ โดยมีนายประทีป กีรติเลขา รองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมือง เป็นผู้แทนรับมอบณห้องประชุมศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์ทำเนียบรัฐบาล พร้อมให้ข้อมูลว่ากำลังอยู่ในขั้นของการขอความเห็นเพิ่มเติม จากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอยู่ ซึ่งเริ่มทยอยส่งมาบ้างแล้ว นี่นะครับ หนังสือที่ส่งถึงท่านนายกนะครับ เดี๋ยวผมจะลองอ่านให้ท่านผู้ชมฟังนะครับ ลงวันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ เรื่องติดตามพรบบำนาญแห่งชาติ เรียนนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เครือข่ายประชาชนเพื่อรัฐสวัสดิการ ได้ยื่นเสนอกฎหมายร่างพรบบำนาญแห่งชาติ พศจุดๆๆเมื่อวันที่ หก พฤศจิกายน สองห้าหกสอง ผ่านการเข้าชื่อเสนอกฎหมายโดยประชาชน ตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย มาตรา หนึ่งหกสาม และผ่านกระบวนการตรวจสอบทางรัฐสภาแล้ว ขั้นตอนตามกฎหมายอยู่ระหว่างการรับรองโดยนายกรัฐมนตรี เนื่องจากเป็นกฎหมายด้านการเงิน การเสนอกฎหมายพรบบำนาญแห่งชาติ เป็นการริเริ่มโดยเครือข่ายประชาชนเพื่อรัฐสวัสดิการ เป็นการรองรับสังคมสูงวัย ปัจจุบันประเทศไทยมีผู้สูงอายุที่อายุเกิน หกสิบ ปีกว่า สิบเอ็ดจุดหนึ่งหนึ่ง ล้านคน ปัจจุบันรัฐได้จัดสรรงบประมาณเป็นเบี้ยยังชีพแบบถ้วนหน้า แก่ผู้สูงอายุในอัตรา หกร้อยถึงหนึ่งพัน บาทตามขั้นอายุ โดยใช้งบประมาณ เจ็ดหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบห้าจุดสามเก้า ล้านบาท โดยมีผู้สูงอายุที่ได้รับจำนวน เก้าจุดศูนย์เก้า ล้านคน ในขณะเดียวกันรัฐได้จัดสวัสดิการบำนาญให้แก่ข้าราชการ เป็นเงินบำเหน็จบำนาญข้าราชการจำนวน สองแสนสองหมื่นสามพันเจ็ดร้อยสี่สิบสามจุดหกห้า ล้านบาท มีคนได้รับจำนวน หกจุดห้า แสนคน จากงานศึกษาหลายชิ้นพบว่าจำนวนเงินเบี้ยยังชีพไม่เพียงพอต่อการใช้ชีวิตของผู้สูงอายุ โดยเฉพาะในคนที่ไม่สามารถทำงานได้ หรือมีรายได้ไม่แน่นอน ประกอบกับภาระค่าใช้จ่าย หนี้สิน ในครัวเรือนทำให้ผู้สูงอายุส่วนใหญ่ตกอยู่ในภาวะยากลำบาก จำเป็นต้องพึ่งลูกหลาน ซึ่งส่วนใหญ่เป็นแรงงานที่มีเพียงค่าจ้างขั้นต่ำ หรือน้อยกว่า จนไม่สามารถทำงานเพื่อให้มีเงินเก็บเพื่อออมไว้ในอนาคต กลายเป็นวงจรของการส่งต่อความยากจนต่อเนื่อง สถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า เป็นตัวอย่างที่แสดงให้เห็นว่าการไม่มีสวัสดิการพื้นฐานที่จำเป็น จะส่งผลกระทบต่อประชาชนได้ในวงกว้าง การมีระบบหลักประกันสุขภาพถ้วนหน้า ทำให้ประชาชนเข้ารับการตรวจวินิจฉัยและรักษาได้เร็วขึ้น ลดภาระด้านสาธารณสุข ในขณะที่การรับมือกับภาวะเศรษฐกิจที่ส่งผลกระทบต่อประชาชนกลับล่าช้า การตกงาน การขาดรายได้ ทำให้ประชาชนจำนวนมากตกอยู่ในภาวะยากลำบาก ระบบรองรับที่ไม่ได้เป็นสวัสดิการถ้วนหน้า การคัดกรองที่เกิดการตกหล่น ทำให้คนที่จำเป็นไม่ได้รับการช่วยเหลือที่ทันต่อสถานการณ์ จนเป็นสาเหตุของการฆ่าตัวตายเพิ่มมากขึ้น ทางเครือข่ายเห็นว่าผลจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า เป็นปรากฏการณ์ที่รัฐจำเป็นต้องมีแนวทางในการสร้างระบบสวัสดิการ เพื่อเป็นเครื่องมือรองรับปัญหาทั้งในระดับเร่งด่วนและในระยะยาว การจัดสวัสดิการถ้วนหน้าเช่น การมีเงินรายเดือนในทุกช่วงวัย ซึ่งกำลังเป็นแนวทางของประเทศอื่นทั่วโลก ทั้งนี้การมีสวัสดิการถ้วนหน้าจำเป็นอย่างยิ่งที่รัฐต้องจัดระบบทะเบียนข้อมูลของประชาชนทุกคน โดยต้องคำนึงถึงการคุ้มครองสิทธิขั้นพื้นฐาน และต้องไม่มีการละเมิดเสรีภาพ และความเป็นส่วนตัวของประชาชนในอนาคต เพื่อเป็นการเริ่มต้นและสร้างแนวทางการจัดสวัสดิการพื้นฐานถ้วนหน้า ทางเครือข่ายเห็นว่าการเปลี่ยนเบี้ยยังชีพให้เป็นบำนาญถ้วนหน้าในอัตราที่เพียงพอ เป็นจุดเริ่มต้น สร้างสวัสดิการถ้วนหน้าที่เป็นจริงในประเทศไทยได้ ทางเครือข่ายจึงใคร่ขอให้นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เร่งให้การรับรองกฎหมายที่เสนอโดยภาคประชาชน เพื่อนำเข้าสู่การพิจารณาในรัฐสภา ตามแนวทางประชาธิปไตย ภายใต้รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย ทั้งนี้เครือข่ายและภาคประชาชนจะดำเนินการติดตามการรับรองร่างกฎหมายฉบับดังกล่าว จากท่านโดยคาดหวังว่าท่านจะรับรองก่อนการเปิดประชุมสภาสมัยสามัญที่จะถึงนี้เพื่อให้ร่างพรบฉบับนี้ได้บรรจุเข้าวาระการประชุมของสภา โดยเครือข่ายจะขอเข้าพบท่านหรือผู้แทนที่รับผิดชอบเพื่อรับฟังแนวทางความคืบหน้าในการดำเนินการของท่านต่อไป จึงเรียนมาเพื่อทราบ ขอแสดงความนับถือนายนิมิตเทียงอุดมเครือข่ายประชาชนเพื่อรัฐสวัสดิการนี่ก็เป็นหนังสือนะครับส่งถึงท่านนายกรัฐมนตรีเพื่อติดตามความคืบหน้าของพรบบำนาญแห่งชาตินะครับแล้วก็มีการเรียกร้องให้ท่านลงลายมือชื่อรับรองก่อนที่จะเปิดประชุมสภาสมัยสามัญที่จะถึงนี้ด้วยนะครับนี่นะครับหลายๆท่านนะครับเพิ่งจะมาติดตามช่องผมนะครับอาจจะยังไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับบำนาญแห่งชาตินะครับผมขออธิบายคร่าวๆสั้นๆนะครับว่า บำนาญแห่งชาตินี้ก็คือพรบ บำนาญแห่งชาติซึ่งประชาชนนะครับเป็นฝ่ายผลักดัน กฎหมายฉบับนี้นะครับโดยยื่นเรื่องไปที่รัฐสภานะครับ แต่ก่อนที่กฎหมายจะเข้าไปในสภาได้โดยสมบูรณ์นะครับต้องผ่านท่านนายกรัฐมนตรีลงนามรับรองนะครับและถ้าท่านนายกรัฐมนตรีรับรองแล้วก็จะเข้าไป สู่กระบวนการออกเป็นกฎหมายต่อไปนะครับซึ่งในเนื้อหานะครับคร่าวๆก็คือจะเกี่ยวกับนี้นะครับฐานความคุ้มครองทางสังคมนั่นคือผู้สูงอายุทุกคนเมื่ออายุครบหกสิบปีจะต้องได้รับบำนาญพื้นฐานรายเดือนที่เพียงพอต่อการดำรงชีพขั้นพื้นฐาน ซึ่งต้องไม่ต่ำกว่าเส้นความยากจน และมีการปรับเปลี่ยนตามภาวะเศรษฐกิจ เปรียบเหมือนปิ่นโตชั้นข้าวที่เป็นสิ่งจำเป็นพื้นฐานสำหรับทุกคนและตอนนี้นะครับทางกลุ่มเครือข่ายนะครับเขาก็มีกิจกรรมให้ช่วยกันเวลาโพสต์อะไรก็แล้วแต่นะครับเกี่ยวกับพรบบำนาญแห่งชาตินะครับให้ใส่แฮชแท็กว่า หนุนรัฐสวัสดิการแล้วก็แฮชแท็กหนุนบำนาญแห่งชาตินะครับเพื่อส่งเสียงให้รัฐบาลได้ยินว่าเราต้องการมีหลักประกันทางรายได้เมื่อสูงวัยอย่างถ้วนหน้าและเพียงพอต่อการดำรงชีพขั้นพื้นฐานก็คือจะเป็นกฎหมายที่ให้ประชาชนทุกคนเมื่อสูงอายุนะครับหกสิบปีขึ้นไปจะมีเงินใช้นะครับ เดือนละ สามพัน บาทนะครับทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็นคนธรรมดาหรือจะเป็นข้าราชการนะครับดูแต่อายุนะครับไม่ได้ดูอาชีพนะครับถ้าอายุถึงหกสิบได้ทุกคนนะครับเดี๋ยวผมมีรายละเอียดคลิปให้ดูเป็นตัวอย่างเล็กๆน้อยๆนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะทำอีกคลิปหนึ่งนะครับจะปล่อยคลิปเต็มนะครับเดี๋ยวท่านผู้ชมตามไปดูอีกคลิปหนึ่งนะครับ
สำนักนายกเมื่อรับเรื่องเขาก็จะ ทำจดหมายเวียนไปถามหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับอย่างน้อยสุดเนี่ยนายกอ่าน นายกอ่านนายกเห็นแล้วก็ถึงได้มีความเห็นว่าต้องถามหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกคนก็คือทุกคนนะส่วนว่ามันจะไปยกเว้นใครไม่ยกเว้นใครไม่ใช่หน้าที่ของประชาชนประชาชนเนี่ยมีหน้าที่ที่ต้องบอกว่าคนทุกคนที่อายุหกสิบปีควรจะได้บำนาญทั่วหน้าอันนี้
ข้อมูลข่าวสารดีๆแบบนี้นะครับ ช่วยกดไลค์กันให้เยอะๆนะครับ แล้วก็กดแชร์กันให้เยอะๆด้วย คนจะได้รู้กันนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งด้วย จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆจากผมนะครับ ผมจะมีข่าวดีๆแบบนี้มาเสนอตลอดนะครับ วันนี้ผม Tanai IT นะครับ ก็ขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ